และนี่คือการประหารชีวิตเด็กดื้อ เรามาดูกัน โดนแน่ๆนี่อุปกรณ์เราสองกระบอก เสร็จ ฮ่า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  นี่แน่นี่แน่ โอ้ โอ้ยไม่หลบเลยเหรอไม่หลบเลยเหรอไม่หลบเลยเหรอ หมดแล้ว เอาอีกหนึ่งอ้าว เสียชีวิตไปแล้วเด็กคนนี้โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวดูสภาพสิ ดูสภาพสิครับ โอ้โหแน่นิ่ง เอ้ยยังนี่นะเฮ้ยโอ้ยต้องโดนอีกหนึ่ง ต้องโดนอีกหนึ่ง ไม่หลบใช่ไหม ไม่หลบใช่ไหม ซ่าเหรอ นี่แน่เลยเข่าเลยนี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวโดนยิงโดน ปิ๊กโอ้ นี่ไม่หลบด้วย โอ้ยโอ้โหโดนจนได้ สลบไปแล้วครับ สลบเสียชีวิตเนี่ย เฮ้ยเด็กคนนี้ซอมบี้นี่นะ หนีหนีดีกว่า ไม่เอาไม่เอาโอ้ยโอ้